อ๋อ ทำไมขึ้นแรงจังวะ เอ้า กดไม่ทัน อืม ก็รอไปนะ เผื่อฟุกๆ เจอตัวใหญ่ ตัวใหญ่สองตัวขึ้นแล้ว ขึ้นแรง มันก็ตื่นนะ เห็นไหมฟองน้ำขึ้น เหมือนมันจะทำรังนะ กัดเป็นฝูงเลย เนี่ยขึ้นห้าหกตัวแล้ว นั่งมา นั่งมาห้านาที ขึ้นแทบทุกนาทีเลย หกนาที ก็ดูตัวที่น่าจะมีโอกาสที่จะยิงโดน นะ ตัวใหญ่นะ ขึ้นใต้ปืน มองไม่เห็น มันขึ้นเร็วนะ โอ้ย ก็มีตัวใหญ่ๆขึ้นเรื่อยๆ ยี่สิบเอ็ดนาที ต้องนั่งดูว่ามันขึ้นจุดเดียวหรือเปล่า ตัวนี้ตัวใหญ่ ก็เล็งไปตามฟองน้ำนะ โอกาสที่มันจะขึ้นสูงมาก ตามฟองน้ำ เห็นไหม มันตัวเล็กนะ จะยิงก็ยิงทันนะ ลงช้าๆ แต่ว่ามันตัวเล็กกว่า เพื่อนมันตัวใหญ่ รอไป จะดู มันขึ้นไม่ลงเลย ดูจิบแล้วปลากรายก็จะจิบตามตูดมานะ เนียนๆ โอ้โห เห็นไหม โอ้ไม่ขึ้นว่ะ อืม
อืม โอ้ไม่ขึ้นว่ะ
ตื่นปืนผมหรือเปล่าวะ หรือมันไล่กัดกันไม่รู้นะ โอ้ย
ทั้งชะโดทั้งปลา กายเลยว่ะ
ชะโดอีกแล้ว ชะโดขึ้นนี่
ชะโดอีกแล้ว
ชะโดขึ้นนี่โอ้ยิงตกสันเลยวะ โอ้ไม่โดน โอ้สันบักเอกเลยอ่ะ มันให้สันครับ มัวชี้กับชะโดตัวนี้แม่งเอ้ย ตัวใหญ่นะตัวนี้ ดุมากครับมันไล่อะไรออกไปไม่รู้เมื่อกี้ โอ้พลาดเลยว่ะ ให้สันเนาะ สันบักหนาเลยนะ ไม่ขึ้นเลยนะครับตรงนี้เปลี่ยนแผนแล้วเรามาเฝ้าตัวใหญ่ตรงนี้ ระยะประมาณ ระยะไกล ยี่สิบสามสิบเมตรเลย ขึ้นพอดี ยังไม่ได้ยิงตัวใหญ่เลยตัวเล็กมาแล้วก็ เป้าหมายเราฟองฟองน้ำ ถ้ายิงโดนนี่บันเทิงได้ลง โอ้ยมัน อะไรวะ อะไรวะ โอ้ยมัน อะไรวะ อะไรวะ โอ้จะจิบแล้วก็ไม่ยอมจิบนะ โอ้ยอะไรวะ อืมมาจริงๆเดี๋ยวจะจิบอยู่ เห็นผมเหรอ อืม สองครั้งแล้วนะเป็นอย่างนี้ มันจะกลับมาจิบที่เดิมเหมือนเดิมวะ หลอนนะคราวนี้ระแวงเลย โอ้ยจะจิบแล้วนะตีตูกใหญ่เลย เอาแล้วจะขึ้นตรงไหนวะ โอ้ยดันวูดน่าจะยิงตั้งแต่นี่แต่ก็ไม่รู้ว่าตัวมันอยู่ไหน ขึ้นนี่ ขึ้นแถวนี้หรือเปล่า ตัวใหญ่นะทำมันเล่นไปเลย ตื่นเต้นเลยคราวนี้ กลับมาที่เดิมนะ โอ้ตัวเล็กเหี้ยเอ้ย อือหือจิบแล้วก็ม้วนกลับเข้ามาอย่างนี้นะดักผิดทางโอ้พลาดเลย เก่งแล้ววะ สองเส้นลองไป ตัว พามาโอ้นั่นไง โอ้ลงช้าๆเลยว่ะ แบบ โอ้ แบบเหมือนมัน โอ้ไกลเลยวะ อืม มาคนละตัวนะ โอ้ย ไม่ทันเลยก้มมองนาฬิกา ยังยังมันจิบอยู่นี่เลย สิบนาทีพอดีตอนนี้ เดี๋ยวผมจะปิดกล้องไว้ก่อนนะเดี๋ยวรอ สิบสามนาทีเดี๋ยวเปิด แม่มันจะฝอย ก้มดูนาฬิกาขึ้น โอ้โห ไกลเกิน ไกลเกิน อืม ตัวใหญ่ด้วยโอ้โห กล้องเห็นหรือเปล่ามันพยายามจะลงไป แหนมันลงไม่ได้ตัวมันก็ยังค้างอยู่ หมดเยอะ โอ้ยน่าเสียดายมากเลยว่ะยิงไม่ถึง เกือบหมดหลอด สี่สิบ แบบมันขึ้นมา มันไม่ได้ปักลงมันค่อยๆ แถไปตรงๆ ลูกตกเฉย ตัวบกใหญ่ สิบสองนาทีเราจะ ไม่ดู ขึ้นหลุมนั้นเลยโอ้โหตัวใหญ่ แต่มัน ปัญหาคือมันไม่ลง มันไปอย่างนี้กับลูกดอกเรา โอ้มาแล้วโอ้ โอ้ย ยิงไปแล้วสิ โอ้ยเดี๋ยวต้องไปรอครับตรงนี้ตัวสวยอยู่ โอ้ตาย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  ไปยิงตัวไกลก่อนว่าตัวไกลมันตัวใหญ่ อืม มันขึ้นมาหลุมนั้นนะ แต่ว่าตอนลงสะบัดหางเหมือนเหมือนจะเห็นผมแล้วแหละ น่าจะตื่นอยู่ถ้ามารอบนี้ ประมาณยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นาที ตัวไม่ค่อยใหญ่หรอกแต่ก็น่าลุ้นอยู่มันขึ้นไม่เร็ว อีกอย่างมันขึ้นที่เดิมมันอยู่ด้วย ผมว่านะไม่ขึ้นหลุมใหญ่เดิมก็ไปขึ้นหลุมเล็ก เพราะว่าน่าจะขึ้นสลับกัน ถ้ายิงถ้าขึ้นหลุมเล็กก็ต้อง ยิงผ่าเข้าไปที่แหนนะแหนก้อนๆถึงจะโดนตัวมัน ถึงเวลาแล้ว นี่ไงโอ้ลึกไปหรือเปล่าวะ อืม ลึกไปหรือเปล่านะ เห็นหัวแหลมขึ้นมาเลยครับ ลึกไปหรือเปล่า โอ้ โดน โดนเนาะ ไม่โดน โดน ไม่โดนโอ้ตัดลึกไปนะ น้ำมันใสนะเห็นแต่หัวมันตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยเหมือนกระพงเลย โอ้ยอะไรวะ ให้แบนด้วยนะตอนมันกลับไปนะ โอ้ยหัวจะปวด ไม่โดนลึกไป น่าจะยิงตรงตัวเลยนะ ปิดกล้องครับ <laughs> โดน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 แต่ว่ามันอยู่ในแหนมันวิ่งไม่ได้นะโอ้ยตายผมก็ปิดกล้องซะ โดน ยกขึ้นมาค่อยรู้ครับว่าโดน โดนรู้นั่นไง ไม่ดิ้นเลย เอาไม่ดิ้นเลยวะ โดนอยู่ครับ ก็นึกว่าตัดลึกไปนะมันไม่ดิ้นไม่อะไรเลยนะโอ้เข้ากระดูกเลยวะ ตายเลยไม่น่ามันไม่ดิ้นนะ นิ่งเลยอะ ช็อตเลย เดี๋ยวเอาเอาลงไปดูข้างล่างครับ ตัวดีอยู่ตายเลย <laughs> ผมก็ปิดกล้องเลยครับนึกว่ามันไม่โดนนะ เดี๋ยวลงไปดูข้างล่างเลย น่าจะตายเลยไม่ดิ้นเลย ก็ว่านะทำไมแหนมันมาเป็นก้อนวะ ถ้ายิงไม่โดนลูกดอกก็ต้องถอยหลังมาแต่ลูกดอกอันนี้ แหนเป็นก้อนเลย อ่ะ ต้นไม้นะ ปลาตัวที่สองนะที่ผมยิงบนต้นไม้ปลากายปกติยืนแต่พื้นนะ อ้าว ติดอะไรอีก โอ้ยหมดก็เยอะ โดน โดนแบบงงๆ ที่แรกก็คิดว่าโดนแต่ว่าสายนี้วิ่งก็เลยคิดว่าไม่โดน นิ่งเลย ช็อตเลย ไหนโดนตรงไหน อือหือทะลุ โอ้โหตัดขั้วสมอง นิ่งเลย ไม่น่าเลยมันไม่ดิ้นเลย เข้าตรงนี้เลยครับ ไม่ดิ้นเลยเข้ากระดูกเลย โลกว่า ใช้โลกว่านี่แหละ โอเคหมานอีกแล้วครับวันนี้หลังจากที่แห้วนะ วันนั้นแห้วครับ แต่วันนี้ไม่แห้วแล้วเข้าสมองเลย โอเคครับ